อาร์มแชร์ต่อไป เพลงสุดท้ายก็ต้องเป็นเพลงนี้แหละเพราะว่า ไม่เอาไม่อยากฟัง เพลงเพลงฮิตเพลงเดียว เจร้องอีกไหม ไม่เอาละ มีใครที่เคยไปเที่ยว วันวาเลนไทน์กับแฟนแล้วปีนี้ไม่ได้ไปแล้วมั้งครับ มีใครที่วาเลนไทน์ไม่เคยได้ดอกไม้เลยมีไหม ไม่เคยไหมแต่ไอ้สติ๊กเกอร์หัวใจตอนเด็กที่แปะชุดนักเรียนอะ เคยได้ปะ ตอนเด็กผมมีนะผมมีคนแปะเหมือนกันนะ แบบเตะฟรีอะไรเงี้ย เออ ก็น่ารักน่ารักนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับวันนี้เรามา ฟังเพลงรักกันก่อน ขอข้อมูลก่อนทุกคนที่นี่เป็นเด็กมหาลัยป่ะครับ ไม่ใช่เป็นเด็กอะไรมัธยม จบไปแล้วแต่อายุสิบแปดอยู่ ปีสี่ ก็แปลว่าเด็กมหาลัยไง โอเค โอเค
อยู่ในมหาลัย แต่ไม่เคยมีใคร เข้ามาจีบ ทำไมคนพวกนั้นเขาไม่รีบ จะพลาดอะไรดีๆซะแล้ว พวกมัน ผมอยากจะขอ เตือนน้องๆให้ทุกคนนะครับ พอจบไปนะครับมันไม่ได้หาง่ายๆแบบนี้ทุกวัน ก่อนจะถึงปีสี่ เราต้องพิชิตมัน เอาให้สุขสันต์ตอนนี้เป็นช่วงเราต้องหา อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ เตือนน้องๆที่เรียน
โหสระอายากว่ะ
เตือนน้องๆให้จดจำ ไม่ว่าคุณเป็นใคร จะอุ่นสูงหรือเตี้ยดำ โอกาสดีๆต้องคว้าเลย ถ้ามัวนั่งเฉยๆจะเพลียงพลั้ง อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ เพราะว่าผมเห็นมากั ตา ตอนอยู่มหาลัยเดินเชิดเชิดราวกับนางฟ้า แต่ตอนจบแล้วนี่สิไม่ว่า นี่มันยายอึม อยากเจอเธอเหลือเกินร้องเหมือนเดิม เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปพักพวกร้องด้วยกันน้องเอ้ย ได้แต่ฝากว่า เห็นที่เดียวกันนี้ เป็นอะไรที่เบามากๆเลย เลยเงียบเลย ตลอดมาเยี่ยมขอคำเดียวคนที่คนที่ร้องไม่ได้คำว่าท้องฟ้าเหมือนเดิมครับ ท้องฟ้านะจ๊ะ ได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้มา ป้าย Stamp เนี่ยมันแสบตาพี่มากเลย ปิดไฟแป๊บนึงได้ไหม พี่คิดไม่ออก โอเคขอบคุณมากครับ มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธออ่ะเปิดไฟได้ ก็ขอบคุณงานรักไปแล้วครับขอบคุณน้องๆทุกคน หรือเพื่อนๆทุกคนก็ใครก็ตามครับ ขอ ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก รักไปแล้ว รักไปแล้ว ขอขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะซื้อบัตรมาหรือว่าได้บัตรฟรี ผมมีความสุขตลอดมา ตั้งแต่ผมเดินขึ้นบนเวที ผมมีความสุขใจ ผมมีแต่ความอบอุ่นข้างในผมอยากจะบอกความรู้สึกนี้ อยากจะควักมันออกมา จากกระเป๋าตังค์จากเข็มขัดจากพุงจากหัวใจ จากม้ามจากไต ผ่านลำคอผ่านลำไส้ออกไปให้คุณได้ฟังทุกคน ว่าผมรู้สึกเป็นอย่างไรผมรู้สึกดีใจผมรู้สึกสดสดใสวันนี้ผมคนมามากมายจนผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ ผมรู้สึกดีใจ ผม ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะอธิบายยังไงแบบโปเตโต้เขาร้องไว้ แต่เหตุใด เหตุอันใด ในเฟซบุ๊กของผมจึงไม่ค่อยมีคนมากดไลค์ ซิงตุลาล่อไปแล้วสองแสนนั่นไง รูมเดือนที่นาจะสามแสนแล้วรู้ไหม ตอนนี้ผมมีแค่สองหมื่น ผมทำอะไรผิดไปตรงไหน แต่ช่างมันเป็นไร เพราะทุกคนมาในวันนี้ ไม่ได้กดไลค์ แต่กด love ใช่ไหม Facebook ทำไมไม่มีปุ่ม love จึงอยากฝากเพลงนี้มากระซิบ แทบเท้า ว่า ช่วยกดไลค์หน่อย